ครับบรรยากาศช่วงนี้ใกล้จะสงกรานต์แล้วเนาะอากาศก็จะร้อนวันนี้ทาง ชุมชนบ้านแป้น โป่งชัย ได้มีกิจกรรมสร้างสรรค์ให้กับชุมชนให้กับเยาวชนให้กับ ประชาชนได้พักผ่อนคลายร้อนกัน โดยวันนี้พบกับ แม่กำนัน
สวัสดีค่ะ
ครับแม่กำนันตำบลบ้านสาครับแม่กำนันอุดรลาอินเชื้อ
ค่ะ
ครับที่นี่มีโครงการทำอะไรบ้างครับ
ค่ะเป็นที่ท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำกันนะคะ เพื่อคลายร้อนความสนุกสนาน ค่ะ เชิญมาเที่ยวนะคะ ที่หัวสะพานบ้านแป้นค่ะ ทางไปบ้านสาแพะอำเภอเจ้าห่มค่ะ
ครับแล้วก็ทางนี้ผู้ใหญ่ แก้วสวัสดีเป็นผู้ใหญ่
ครับผม
เจ้าของพื้นที่ตรงนี้ครับ ก็มีอะไรจะเชิญชวนประชาชนบ้างครับ
ก็อยากให้ช่วงสงกรานต์มาเล่นน้ำที่หัวสะพานบ้านแป้นครับ คลายร้อนครับ
ครับก็เดี๋ยวเราให้ดูชมบรรยากาศกันเนาะตอนนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ยางให้
มีห่วงยางให้ครับ
น้ำด้วยค่ะ
ครับแล้วเข้ามาเล่นที่นี่มีเก็บ ค่า
ช่วงนี้ฟรีอยู่ค่ะ
ฟรีฟรี
แต่ ถ้าสงกรานต์ช่วงเมษาก็จะมีการเก็บ
เก็บค่าเช่าห่วงเนาะ
ค่าเช่าค่าที่ด้วยค่ะ
ครับ ครับแล้วน้ำตัวนี้มีความลึกประมาณเท่าไหร่ไม่รู้อะ ครับ
ประมาณ3 เมตรแต่เราไม่ให้เข้าเขาไปเล่นนะคะ
ครับส่วนที่ลึกที่สุดตัวนู้นก็ประมาณ2-3 เมตรเนาะแต่ว่าจะให้เล่นเฉพาะริมๆนี้ครับ
ใช่ค่ะตอนนี้มีน้ำตกด้วยนะคะ
ครับตอนนี้ได้มีแนวคิดขึ้นมาคือใช้ มีน้ำลงมาจากสะพาน น้ำตกลงมาจากสะพานโดยการใช้ไดโวสูบจากแม่น้ำนี้ขึ้นไป แล้วก็ตกลงมาให้ได้เย็นชุ่มฉ่ำกันครับ เย็นชุ่มฉ่ำแล้วมีแพไม้ไผ่ แพไม้ไผ่ให้กับ นักท่องเที่ยว หรือว่า ประชาชนทั่วไปได้นั่งได้ <laughs> เด็กๆได้เล่นได้กันครับ
น้ำเยอะแยะเลย
ครับครับตอนนี้ก็จะมีเต็นท์นั่งพักผ่อนมีร่มมี อะไรให้ได้นั่งพักกันนะครับ ครับตอนนี้ด้านในนี้ก็มี เล่นใต้สะพานนี่ก็มี ห่วงยาง พร้อมกับมีไม้บนนั้นให้เล่นมวยปล้ำ มวยปล้ำมวยทะเลมวยทะเล ครับตอนนี้เป็นมวยไม่มีทะเลก็เป็นมวยแม่น้ำวัง ครับ ด้าน
สวย
ครับหาดทราย หาดทรายกว้างขวาง ครับสาธุครับ ครับน้ำใสไหลเย็นครับน้ำ ครับตอนนี้มีหาดทรายสวยงามครับ ตอนนี้ก็มีคนมา เริ่มมาเที่ยวมาชมกันบ้างแล้วนะฮะ ครับ
ข้างหน้ามีวอลเลย์บอลชายหาดด้วยค่ะ
ครับตอนนี้จะเดี๋ยว ช่วงเย็นๆตอนเย็นๆเนาะจะมีวอลเลย์บอลชายหาดมาเล่นกัน ครับ
วันนี้มีดนตรีมาเล่น
วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้
วันนี้อ๋อวันนี้วันที่18จะมีดนตรีมา
ค่ะครบซองค่ะ
บรรเลง ขับกล่อมให้กับความบันเทิงให้กับผู้ที่เข้ามาเล่นน้ำตรงนี้ครับ
วันนี้เริ่มขายของแล้วค่ะ
อันนี้เริ่มขายของแล้วนะ อันนี้ก็เป็น
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ ประกอบแคร่ไม้ไผ่ นี่ก็เป็นผู้ใหญ่เหมือนกันครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6ผู้ใหญ่บัณฑิตจันยอด ครับ ประกอบแคร่ไม้ไผ่
โชว์หน่อยผู้ใหญ่
<laughs> ครับ ครับเตรียมทำให้ ประชาชนทั่วไปได้เข้ามานั่งเล่นกันครับตอนนี้ทางด้านโรงครัวก็จัดเตรียมอาหารแล้วครับอาหารสำหรับ
เพื่อจำหน่าย
คนที่มาเล่นแล้วก็มีความหิวหรือว่าเหน็ดเหนื่อยก็อยากจะ รับประทานอาหารเป็นอะไรครับ
ส้มตำไก่ย่างลูกชิ้นค่ะ
ปี
ส้มตำลาวค่ะลาวตำเองเลย
ต้มยำ
เราตำเอง
นะคะวันนี้
<laughs> ครับต้ม
ผู้ช่วยค่ะอันนี้ผู้ช่วยเขาเรียก
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ
ดีค่ะ
คุณวริศรา
ปานีต
ปราณีตครับเป็น
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9ครับ มาทำอาหารครับ แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ หลายๆช่อง <laughs> ถ้าใครติดตามก็เข้าไปดูได้นะเป็น
กำลังจะเตรียมของ
อันนี้แม่หลวงก็สับ
ครับ
ค่ะ
มะละกอ
ครับส้มตำไก่ย่างลูกชิ้น
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังเตรียมแล้วเดี๋ยวก็จะ ได้ เปิดให้กับ
มีเครื่องดื่มขายด้วยค่ะวันนี้
ให้ผู้ที่เข้ามาได้ชิมริมรส อันนี้ก็เป็นแม่หลวงก็สับมะละกอครับ แม่หลวงของผู้ใหญ่ ยาแก้วสวัสดีนะครับ สับมะละกอตำส้มตำครับ แล้วก็ ใครได้ดูได้ชมคลิปนี้แล้วก็ มีความสนใจอยากจะเข้ามาเที่ยวมาชมก็ขอเชิญได้นะที่บ้านแป้นโป่งชัยหมู่ที่9สะพานแม่น้ำวัง สะพานใหญ่ๆตรงนี้ครับสะพานแม่น้ำวัง บ้านแป้นโป่งชัยหมู่ที่9ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ความบันเทิงการันตีได้โดยแม่กำนัน
ค่ะ
อุดรไล่เจือครับ
เชิญมาเที่ยวเลยค่ะเรามีระบบรักษาความปลอดภัยให้ด้วยค่ะ
ครับ ครับแม่กำนันผู้หญิงคนแรกของอำเภอแจ้ห่มครับ
ค่ะ
<laughs> ใจดีครับใจดีทำทุกอย่างเพื่อ ลูกบ้านครับเพื่อชุมชนครับ ตอนนี้
เล็กแต่ใจใหญ่ค่ะแม่กำนัน
ครับ
ค่ะลูกน้องลุยได้ทุกงานค่ะ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ
โอ
เชิญมา
เชิญ
เค
เที่ยวนะคะ
มานะคะ
ครับ
มีน้ำตกด้วย จะสะพาน
ครับตอนนี้หลายๆชุมชนก็มีอากาศเริ่มร้อนแล้วก็จะมาเที่ยวกันตรงไหนที่ ทำให้คลายร้อนได้ก็มาเที่ยวชมกันได้ครับมานั่งพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้แม่น้ำวัง กว้าง หาดทรายก็กว้างขาวสะอาดครับ ซึ่ง ปีนี้น่าอากาศน่าจะร้อนแต่ถ้ามาที่นี่แล้วรับรองไม่ร้อนครับ เชิญชวนนะครับ
แล้วก็บอกนะคะ
ธรรมชาติดีชีวีสุขสดใส ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุข สุขกายสุขใจสมปรารถนา ทั่วกันทุกท่านทุกคน โชคดีมีชัย ตลอดไปตลอดกาล แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป